แอปาสไลใจอ่อนแอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับ Homino King Checkmate อีกแล้วเหรอ เกมนี้อีกแล้วเหรอ ถ้าใครยังไม่เบี่ยงกันก็คือหลังจากที่เรา checkmate ไปรอบที่แล้วนี่คือเราเกียบดับนะครับผม แต่เราก็กลับมาได้ <coughs> ถ้ามีเสียงไอก็ขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่า วันนี้ผมไม่สบายนะผม แล้วก็เรากลับมา cast เกมกัน แล้วก็อาจจะมีคลิปสัมภาษณ์คนนิดหนึ่งนะครับผม แต่เราก็กลับไปลุยกันเลย ผมว่า ไอตัวเนี่ย นี่เราโดนม้ามันเดินแบบนี้ใช่ไหม ยิง ยิง หลบ ยิง ยิงเรายิง queen ฟึบเรา reload ยิง ชนะละ แล้วก็เราอย่าลืมว่าเราได้ skill ถ้าเรายิงหมาก ตัวไหนเราก็ได้ skill ตัวนั้น เราเป็นม้าดีกว่า ผมว่าเห็นตอนสุดท้ายคือเราเนี่ยกลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ พลวิ่งไวนะผม ใช่ไหม ยิง เราก็เจอไอ้ตัวใหญ่ เราต้องค่อยๆดู มือด้วย ค่อยๆเล่นนะผม ชิวๆ เดินมาปุ๊บโดนยิง โดนยิง คือจบละ จบละเดินมา เดินมา ฟุบโลก โดนยิงเรียบร้อยครับผม นี่คือการโดน checkmate ที่เรียบง่ายที่สุดของผมอะ เราก็เอาตาแดงพิษสุนัขโบมาครับผม ไปต่อ เราไม่หยุดเพียงแค่นี้หรอก อุ้ยม้าดัก ตัวช้าดักผม checkmate ม้าไป เรายิงต่อ ตามลบเนี่ยคือไอเดีย มันก็ต้องมาโอ้ยเริ่มไม่ค่อยไหวละคนอาจจะเบียร์ช่วงนี้เดี๋ยวผมก็กระตัดไปช่วงที่แบบ ผมได้2ไพ่แล้วอะไรประมาณนี้นะผมเริ่มเจอตัดเลยครับ ตามเมื่อกี้เราชนะเอ้ย ปืนสไนอัดลำกล้อง เฮีย ดูความเกรียนของมันครับ มา วิหมายังตายอ่ะ ปัง เราก็ต่อไปหาไอ้นี่ โอ้ น่ากลัวจัง เฮ้ย Reload ก่อน เรียบร้อยเรียบร้อยคืออารมณ์แบบมันต้องมีเสียงทนายครับผม ตอนนี้เลย หลบภัย เราต้องไปหาไอ้นี่ ก็รอ เปิด ยิงมันยิงไม่โดนโอ้ยิงไม่ได้ เอาไป ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นหนึ่งตัวเฮ้ยพี่ก็ไป หลบไปน้อง เราก็โดนแฮปปี้ดัก แฮปปี้ดัก ยิง ยิง ยิงล้มไป ยิงล้มไป โอ้บีจอย มันก็เป็นแนวประมาณไหน ผมลบ ช็อตกันเป่า ทีนึง แต่ คราวนี้ ต้องเดินพี่หลบออกมาแปะยิงไป ยิงไป โอ้ยยิงโอ้โหโคตรแรงเมื่อกี้อะ มันยิงโหดมันโกรธใครมา นี่แล้วกันนะ มาแทงขึ้นโอ้ ตอนมันเลียดเยอะขึ้นมันก็ ลงมา เป่ามึงก่อนเลยแล้วกันนะน้องไปก่อนเลย โดนเช็คเมทดับอ่ะ ยิงทะลุหมดอ่ะ อีกมาไงเนี่ย คือ หมาก็เดินเป็นแบบนี้โอ้ไม่ตายด้วย ตาย เดินออกมาเลย โอ้พี่ชายโอ้พี่ชาย ทำได้แค่นี้ก็ไปกินไก่ไป ผมก็วินละ เฮียมันเยอะขึ้นว่ะ แค่เรามีสไน เช็คมันมีตัวเช็คเมลเรา ฟึบลงมา ค่อยๆเล่น หลบมา หลบมา หลบ โดนไปดิถ้ามีเสียงเอฟเฟกต์ตอนยิงนะฟินจัด <laughs> นกไปแล้วกันเนอะ อ๋อห้ามเปลี่ยนเลยโอ้ผมตายเพราะอะไรแบบนี้เหรอ ห้ามทำลายกัน
ไม่ไหวแล้ว
เมียนตอนนี้ท่านผู้ชมผมก็ได้รีบิโซมาแล้วผม ยิงแล้วอัดแบบ ยิงแล้วอัดแบบไม่เป็นก้อนขึ้น ดูท่า ไอ้ยานหยาบหลบก่อนปั๊บ ปั๊บดีดี ดีมี3เม็ด <laughs> เราลุกหาขี่ ฟรีเลยครับ เฮ้เฮ้ คิดว่ากูอยู่จริงอ่ะ หยุดให้กันละ โอ้โห กูโดนแดกอ่ะ แล้วตอนที่กูถ่ายเลยนะไอ้เหี้ย เราปกติแล้วกันเนี่ยผมค่อยเล่นโหไม่ไหวว่ะ แล้วไม่หัวร้อนนะเกมนี้ไป ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม แม่งกูไม่เช็คเมทอะไรที่กูเช็คหน้ามึงได้ไหมไอ้ชี้สิทธิ์